สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ เมื่อเราพูดถึงแมลงศัตรูพืช พี่ๆเกษตรกรหลายท่านรู้สึกระเหี่ยใจ เพราะว่าปราบยากมากๆเลย วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือเชื้อบิวเวอเรีย เป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ และเชื้อราบิวเวอเรียนี้เขาทำงานอย่างไร เขาสามารถที่จะกำจัดแมลงศัตรูพืชอะไรได้บ้าง และมีวิธีการใช้งานอย่างไร มีอัตราส่วนในการผสมฉีดพ่นอย่างไร แล้วก็เราจะหาเชื้อราบิวเวอเรียนี้มาใช้ได้อย่างไร ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือเชื้อบิวเวอเรียนะครับ เชื้อบิวเวอเรียคือจุลินทรีย์ที่จัดเป็นจำพวกเชื้อราทำลายแมลงครับ โดยทำให้เกิดโรคกับแมลง สามารถทำลายแมลงได้หลายชนิดนะครับ ได้แก่แมลงจำพวกเพลี้ยต่างๆ เช่น เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยอ่อน เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยแป้ง แล้วก็พวกไรแดงแมลงหวี่ขาวนะครับ หนอนกระทู้ หนอนกอข้าว หนอนใยผัก หนอนม้วนใบ หนอนหนังเหนียว หนอนผีเสื้อ รวมทั้งด้วงมะพร้าวด้วยนะครับ สำหรับวิธีใช้นะครับ อันนี้เป็นเชื้อราบิวเวอเรียแบบสดนะครับ ผมก็จะเอาเชื้อราบิวเวอเรียที่มันมีสปอร์เนี่ยนะครับ เอาไปละลายน้ำครับ เนี่ยนะครับ ล้างเอาสปอร์ออกให้เป็นข้าวสีเม็ดสีขาวๆแบบนี้ครับ หลังจากนั้นผมก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ น้ำเนี่ย2 ลิตรนะครับ ผมกรองน้ำ2 ลิตรนี้ลงในบัวเนี่ยครับ บางท่านอาจจะถามว่าทำไมผมไม่ใส่ถุงมือเวลาผสม เพราะว่าสิ่งนี้ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ใส่ถุงมือครับ แต่ถ้าใส่ถุงมือผมก็ถือว่าโอเคดีเหมือนกันนะครับ เชื้อบิวเวอเรียที่อยู่ในน้ำนี้ 2 ลิตรนะครับ เราก็ผสมกับน้ำอันนี้ในถังนี้ 18 ลิตร รวมเป็น 20 ลิตรครับ ในการใช้แต่ละครั้งอย่าลืมผสมสารจับใบด้วยนะครับ ผมใช้สารจับใบ 1 ช้อนครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้เลย ควรฉีดพ่นในช่วงเย็นจะดีที่สุดนะครับ 5-7 วันฉีดพ่นครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการเข้าทำลายแมลงของเชื้อบิวเวอเรียนะครับ สปอร์ของเชื้อราบิวเวอเรียเนี่ยนะครับจะตกติดอยู่กับผนังลำตัวของแมลง และเข้าสู่ตัวแมลงทางผนังลำตัว รูหายใจ บาดแผลบนผนังลำตัว เมื่อความชื้นเหมาะสมกับการงอก สปอร์จะแทงทะลุผิวหนังลำตัว เชื้อราจะงอกสู่ช่องว่างลำตัวแมลง เจริญเติบโตสร้างเส้นใยมากมายภายในตัวของแมลงครับ เส้นใยจะใช้เนื้อเยื่อของแมลงเป็นอาหาร แมลงจะตายในที่สุดภายในระยะเวลาต่างๆ ขึ้นอยู่กับชนิด ขนาดและวัยของแมลง โดยทั่วไปก็ประมาณ 3-14 วันครับ เมื่อแมลงตายเส้นใยจะแทงผ่านผนังลำตัวของแมลงออกสู่ภายนอกตัวแมลงนั่นเองครับ สปอร์จะแพร่กระจายไปตามลม ฝน หรือติดตัวแมลง เชื้อราจึงสามารถขยายพันธุ์ต่อได้ และเมื่อสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะทำลายแมลงศัตรูพืชต่อไปครับ แมลงที่ถูกทำลายจะแสดงอาการของการเป็นโรคคือ เบื่ออาหาร กินน้อยลง อ่อนเพลีย และไม่เคลื่อนไหว สีผนังลำตัวแมลงมักจะเปลี่ยนไป ปรากฏจุดสีดำบนบริเวณที่ถูกเชื้อราเข้าทำลาย พบเส้นใยและผงสีขาวของสปอร์ปกคลุมตัวแมลงที่ถูกเชื้อราเข้าทำลายนั่นเองครับ เชื้อราบิวเวอเรียเป็นสิ่งมีชีวิตครับ สามารถที่จะใช้กับการเกษตรแบบอินทรีย์ได้เลย ไม่มีสารพิษสารเคมีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ พี่ๆเกษตรกรสามารถที่จะพิมพ์ค้นหานะครับใน Google พิมพ์คำว่าเชื้อราบิวเวอเรีย เชื้อสด มีขายแบบออนไลน์ครับ หรือคลิกที่ลิงก์ที่คำอธิบายที่ผมแปะเอาไว้นะครับ สามารถที่จะหามาใช้ได้เลย ขอบคุณพี่ๆเกษตรกรทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าพี่ๆเกษตรกรคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ